ส่วนใหญ่ โยมจะให้นะให้นู่นให้นี่อะไรต่างๆเนี่ยพระก็มีให้ ให้ศีลให้ความสุขให้ คำอวยพร อนุโมทนาบุญอะไรเงี้ยก็ยินดี อันนี้เรื่องของศีลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เราไม่ต้องรับก็ได้ คือ มีอยู่กับตัวเราเอง เรา สามารถที่จะระลึกของเรา เราไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดทางกาม ไม่พูดโกหก ไม่ดื่มของมึนเมาหรือยาพิษเข้าไปในร่างกายเรายาเสพติดอะไรต่างๆนี่ก็เป็น ใครมี ศีลตรงนี้ได้ก็สีเลนะ สุขติยติศีลทำให้เป็นสุข ชีวิตไม่ต้องมีทุกข์มาก ป้องกันอบายภูมิป้องกันคุกตารางในชาตินี้ อำนาจศีลเนี่ย แล้วก็ ไปถึงนิพพานเลยอำนาจศีลเนี่ยมันสูงกว่าทาน ส่วนทานการให้เนี่ย มันเป็นเรื่องของความ รู้สึก ทุกทั้งโลกเขาจะนิยมการ ได้มาหรือว่าได้มาแล้วก็ต้องเสียไปก็ ทุกข์ อะไรทุกอย่างที่เราได้มาครอบครอง ไม่ว่าจะเป็น วัตถุปัจจัยเข้าของเงินทองอะไรต่างๆแล้วแต่ พอมันเสียไปก็ ใจเสียนี่เป็นทุกข์ นะอันนี้เป็นเรื่องโลก แต่ส่วนทางธรรมเนี่ยเราอาจจะเสีย เงินเสียทองเสียทรัพย์สิน เสีย เวลาบ้างอะไรบ้างแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็ คือความสุข เสียเพื่อที่จะได้อะไรได้ความสุข ความสุขใจ ที่ได้มีการให้ที่ได้ ช่วยเหลือเขาอะไรเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องความสุขทางใจ แม้แต่เราอาจจะเสียเวลาเสียเงินเสียทองแต่ มันได้จิตใจที่ มีเมตตามีความกรุณามาหรือว่าเป็นคุณธรรมเป็นคุณสมบัติของจิต ทำให้จิตมีความสุข แล้วผู้เจ้ายืนยันว่า เรื่องของ ทานเนี่ย มันสามารถที่จะทำให้เรา มีกินมีใช้ หรือมีโชคดีมีอะไรต่างๆเนี่ยอานิสงส์ของมันคือไม่อดอยากในข้างหน้า แต่ศีลก็อานิสงส์ของศีลรักษาเราไม่ให้ตกไปในที่ชั่วที่ต่ำ ที่ลำบาก ไม่ต้องติดคุกติดตารางไม่ต้องตกนรก แต่มีอีกส่วนก็เรียกว่าภาวนา ภาวนานี่จะทำให้เรามีปัญญา รู้เห็นตามความจริงว่าเข้าใจโลกว่า มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป ตอนแรกเราอาจจะยังเข้าไม่ถึง แต่พระเจ้าให้แนะนำให้เราทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆเห็นฝึกเห็นบ่อยๆฝึกการพลัดพรากบ่อยๆ นะท่านจะให้ ข้อคิดไว้ว่า ทุกอย่างมัน เจอก็ต้องมีจาก มีได้ก็ต้องมีเสีย ทุกอย่างเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า ให้เราเข้าใจว่า โดยการ ภาวนาไป พอเห็นตามความจริงเนี่ยมันทำบ่อยๆเข้ามันก็จะเกิดนิพพิทาญาณหรือว่าเห็น ถึงความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดได้จริง อันนี้เกิดปัญญาระดับสูง ขึ้นมา แต่ว่าก็เราพวกเราก็ มีการบำเพ็ญกันต่อเนื่องทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ก็คงจะทำให้เรา ได้พบกับความสุขแล้วก็คุ้มค่าในการเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพบพระพุทธศาสนา ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน <coughs> ยะถาวารีวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทมนารโสยถามณีโชติระโสยถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมา Watanatham อายุวันโนสุขัง ภาลังภวันตุสา
มังคารัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะดาโสธีภวันตุเต
ภา
วันตุ
สัพ
มังคาลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพ
ธัมมานุภาเวนะ
ดาโสธีภวันตุเต ภาวัตุสัพพมังคาลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสธี ภาวันตุเต เดี๋ยวเราก็ไปนั่งทานกันเลย
สัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ